สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยฮะ ปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านมัณฑิรานะฮะ ในซอยมิสทีนนะฮะ หรือเข้ามาอีกทางหนึ่งฮะ เป็นซอยเคหะร่มเกล้า78 นั่นเองนะครับ ก็จะเจอกับบ้านหลังนี้เลยที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลยฮะ บ้านหลังนี้ครับมีขนาดเนื้อที่ 24 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ เรารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะฮะ จะสวยงามและน่าอยู่ขนาดไหนฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยฮะ หลังนี้เลยครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาดูบรรยากาศด้านหน้าโดยรอบๆบ้านก่อนเลยครับ นี่คือบ้านหลังที่เราจะเข้าไปชมนะฮะ เป็นหมู่บ้านมัณฑิรานะครับ บ้านเลขที่ 70/176 ครับผม ตามที่เห็นในคลิปนี้เลย ด้านหน้านะครับเราสามารถจอดรถได้ 1 คันนะฮะ ตรงส่วนของหน้าบ้านเราเองนะครับ แล้วก็ตรงถนนที่เข้ามาจาก ซอยด้านโน้นนะฮะ ก็ เข้าง่ายครับ เข้ามาจากต้นซอย ถ้าเข้ามาจากต้นซอยมิสทีนนะฮะ ประมาณ 2.6 กิโลก็จะถึงบ้านหลังนี้ฮะ เข้ามาในหมู่บ้านมัณฑิรานะครับ เข้ามาประมาณ 400 เมตรฮะ ก็จะถึงบ้านหลังนี้เลยนะครับผม ก็บ้านหลังนี้น่าอยู่ครับ ก็เรารีโนเวทให้เพิ่งเสร็จไปหมาดๆเลยนะครับ สวยๆหลังนี้เลย เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะฮะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ 1 ห้องครัวนะครับ เราทำปู ปรับปรุงในส่วนของที่จอดรถให้ปูกระเบื้องใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะขยับมาด้านนี้ฮะ ให้ลูกค้าดู ให้คุณผู้ชมดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ของเราจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ หน้าถนนนะครับ ก็สวยงามเลยนะฮะ บรรยากาศโดยรอบก็เงียบเชียบเลยนะครับ เพื่อนบ้านก็น่ารักฮะ ลมเย็นฮะ ก็ลมเข้าดีนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในซอย ถ้าต้นซอยเลยฮะคุณผู้ชมก็จะเป็น เข้าจากซอยมิทีนใกล้รถไฟฟ้านะฮะ แล้วก็เข้าได้หลายทางครับ เข้าในส่วนของ เคหะร่มเกล้าในซอยร่มเกล้า78 นะครับ ออกด้านหลังตัดเชื่อมตลาดเกรียงไกรนะฮะ พร้อมกับ บิ๊กซี ก็มีใกล้ๆแถวนี้ฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการเดินทางแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆก็เยอะนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของที่จอดรถบ้างนะครับคุณผู้ชม เข้ามาด้านในเนี่ยครับ ก็ที่เห็นเลยก็เราจะใส่เป็นระแนงนะครับ ตรงนี้กั้นขึ้นสูงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัว แล้วก็ในส่วนของประตูเองเนี่ยก็จะเป็นประตูเหล็กนะฮะ เป็นบานสไลด์แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็จอดรถได้1คันนะครับ ภายในตัวบ้านนะฮะ นี่ฮะ เข้ามาตรงโซนนี้ ก็จะสามารถจอดรถได้1คันเลยในส่วนของที่จอดรถแล้วก็พร้อมเก้าอี้ให้1ชุดนะครับ รวมถึงฝ้าเรายกสูงฮะ ด้านบนฝ้าฉาบเรียบใส่ไฟให้สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านบนนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่ง step นะครับในส่วนของที่ก่อนจะขึ้นบ้านของเรานะฮะตรงนี้เป็น ปูกระเบื้องให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะฮะตรงหน้าบ้านของเราก็จะมีระแนงตรงนี้จะเป็นโครงเหล็กนะฮะใส่ราคาใสนะฮะแล้วก็จะมีไฟให้สวยๆแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมนี่เลยฮะ ก็สามารถออกมานั่งรับลมชมวิวได้นะครับก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ถัดมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้ฮะเรามีขนาดเนื้อที่ 24 ตารางวาครับขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถฮะ1ห้องโถง 1 ครัวนะครับก็เป็นบ้านที่น่าอยู่อีก 1 หลังเลยนะฮะคุณผู้ชม ไปเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผม เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับก็นี่เลยฮะคุณผู้ชมตามที่เห็นก็จะได้เป็นชุดโซฟา1ชุดที่เห็นนี่เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านก็จะเห็นห้องโถงตรงนี้ด้านบนก็จะทำเป็นฝ้าหลุมมีไฟซ่อน สวยๆให้แบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะแล้วก็เข้ามาด้านในก็จะออกแบบบ้านจะเป็นแบบลักษณะนี้นะฮะเข้ามาด้านใน จะวนด้านขวาไปนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชุดโซฟาชุดนี้นะฮะสวยๆนี่เลยเป็นโซฟาหนังนะครับใหม่เลยยังไม่แกะซีลเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่เลยครับโอเคแล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นแยก ที่จะเข้าไปในตัวบ้านอ้อมไปด้านหลังบ้านในโซนนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะฮะนู่นเลยฮะก็จะเป็นเชื่อมไปที่ครัวหลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหันให้ดูมุมนี้ที่เข้ามาตรงหน้าบ้านอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเข้ามาประตูหน้าฮะก็จะเป็นชุดห้องโถงนะฮะนี่เลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมองออกไปเป็นที่จอดรถนะฮะประตูหน้าต่างนี้ก็จะเป็นบานสไลด์นะครับผม ก็สามารถเปิดรับลมได้ตอนนี้ลมเย็นนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยครับสามารถมองออกไปด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสูงเนาะ ตัวบ้านก็เป็นพื้นที่ยกสูงขึ้นมาอีกหนึ่ง step จากพื้นบ้านนะครับโดยพื้นบ้านตรงที่จอดรถก็ยกขึ้นมา step หนึ่งแล้วนะฮะในตัวบ้านเองก็ยกขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายนอกที่เรามองไปด้านนอกประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมในส่วนของห้องโถงเองนะฮะนี่คือบ้านขนาด 24 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินพาเข้ามาชมในส่วนของตัวบ้านเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยด้านซ้ายนะฮะตรงนี้ครับเราก็จะเป็นในส่วนของประตูที่ขึ้นไปสู่ชั้นบนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตพาดูข้างล่างก่อนนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นโซน ห้องครัวโต๊ะทานข้าวฮะโต๊ะทานข้าวเราให้1ชุดเก้าอี้4ตัวนะครับแล้วก็ในโซนนี้ครับก็จะมีเช่นเดิมครับฝ้าหลุมไฟซ่อนแล้วก็จะมีหลอดไฟให้ สวยๆนะครับได้บรรยากาศนะครับแล้วก็ตรงครัวนะฮะก็จะมีต่อเป็นเคาน์เตอร์บาร์ให้สวยๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับ ดูแบบ modern เลยนะฮะสวยงามนะครับก็น่ารักดีฮะในการออกแบบของครัวเวลาทำกับข้าวอะไรเสร็จด้านในฮะก็เอามาพักวางตรงนี้เพื่อที่จะเสิร์ฟลงที่โต๊ะทานข้าวตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของถัดมาฮะคุณผู้ชมห้องนี้นะฮะก็จะเป็นห้องที่เว้าเพื่อ ใช้อเนกประสงค์ได้นะฮะตรงนี้ก็จะวางปรับเปลี่ยนการใช้งานก็เพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานได้เพิ่มขึ้นนะฮะจะมีห้องตรงนี้ลึกเข้าไปนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับคุณผู้ชม เป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะฮะห้องน้ำที่1นะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเลยก่อนที่จะไปชมที่ครัวนะครับ เข้ามาในห้องน้ำก็นี่เลยฮะก็จะมีช่องระบายลมนะฮะกระเบื้องปูขึ้นสุดฝ้าชนเพดานด้านบนนะฮะพร้อมกับ shower ฝักบัวนะครับแล้วก็ที่วางสบู่ยาสระผมยาสีฟันก๊อกน้ำนะฮะแล้วก็สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับพร้อมกับอ่างล้างหน้าแบบนี้เลยอ่างล้างมือแล้วก็กระจกบานใหญ่สวยๆแบบนี้เลยให้คุณผู้ชมโอเคเลยนะฮะสำหรับห้องน้ำน่ารักดีนะครับ ถัดมาเลยนะฮะคุณผู้ชมเราจะไปชมครัวกันนะครับ นี่ฮะถัดมาจากตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะผมให้ดูรอบๆประมาณนี้นะฮะแบบบ้านก็จะประมาณนี้นะครับผมเดินมาก็ เชื่อมตรงครัวได้เลยนี่ฮะทางออกตรงครัวนะ ตรงนี้นะฮะ ก่อนจะไปชมครัวผมให้ดูประตูนี้ก่อนนะครับประตูนี้เนี่ยเปิดออกมานะฮะคุณผู้ชมก็ครับผมออกมาในห้องนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นโซนซักล้างนะฮะก็จะมี ปั๊มนะฮะแล้วก็จะมีแท้งน้ำให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ลมเย็นเหมือนกันนะครับพอเปิดประตูมาก็จะเชื่อมจากครัวนะฮะตรงนี้ด้านบนก็จะใส่เป็นฝ้าระแนงนะครับก็ตรงนี้ก็จะใช้เป็นฝ้าที่ระบายลมระบายอากาศได้ดีนะครับตรงนี้ก็จะมีปลั๊กนะฮะ ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งเดินไปให้ก็จะเป็นโซนซักแห้งโทษทีครับเป็นโซนซักล้างนั่นเองนะครับห้องนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับก็เหมาะสำหรับตากผ้าอะไรได้เลยนะครับก็ถือว่าเปิดประตูมาลมก็เย็นนะฮะลมโฟลว์ดีนะครับ โอเคเลยนะฮะถัดมาจากตรงห้องโซน ซักล้างนะครับโซนที่เป็นปั๊มน้ำแทงน้ำนะฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมตรงนี้เราจะให้ในส่วนของ ซิงค์สเตนเลส1หลุมครับพร้อมกับเตาแก๊สนะฮะ2หัวใหม่เลยนะฮะเป็นของใหม่เลยนะฮะคุณผู้ชมรวมถึง ตรงนี้ครับผมฮูดดูดควันที่เราให้ลูกค้าเลยนะครับในส่วนของครัวเองก็ออกแบบได้สวยงามเลยนะฮะกระเบื้องปูสุดชนฝ้าเพดานด้านบนนะครับผมลายกระเบื้องก็น่ารักเลยนะฮะนี่เลยครับผม สวยๆนะฮะก็ชุดเคาน์เตอร์ built-in นะครับกระเบื้องแผ่นใหญ่ใส่ขอบคิ้วเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกด้านบนนะฮะคุณผู้ชมตรงครัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวแสงที่เราใส่ปรับเพิ่มความสว่างนะฮะในกรณีไม่เปิดไฟตรงนี้ก็สามารถเห็นแสงสว่างจากครัวได้เลยดูไม่มืดนะฮะนี่เลยครับผม ก็น่ารักฮะครัวสวยๆแบบนี้นะครับก็ถือว่ากว้างนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูมุมที่ออกไปจากด้านนอกจากครัวนี่ฮะตรงเคาน์เตอร์บาร์นะครับผมก็จะมีไฟให้สวยๆแบบนี้นะครับ โอเคฮะสำหรับชั้นล่างนะครับผมก็ได้พาคุณผู้ชมชมแล้วนะฮะหากสนใจอยากชมบ้านก็สามารถนัดผมได้เลยนะครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ 0820394495 สามารถนัดผมได้ทุกวันนะฮะเข้ามาชมบ้านได้เลย โอเคนะฮะเดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมด้านบนเลยนะฮะแต่ก่อนที่จะขึ้นไปชมด้านบนนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ดูห้องนี้ก่อนเลยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับก็ถือว่ากว้างเลยนะฮะเนี่ยลึกเลยสามารถใส่ของได้เยอะนะฮะนี่ฮะ สวยงามเลยทาสีให้เรียบร้อยนะครับผมปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกันเลยฮะคุณผู้ชม ตรงบันไดนะครับตรงนี้เนี่ยจะปูด้วยแผ่น ซีเมนต์แข็งแรงมากเลยนะครับแล้วก็ตัว บันไดเองก็ปูกระเบื้องปูแข็งแรงน่าดูเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาจะมีจุดพัก2จุดนะฮะตรงนี้1 step แล้วก็ตรงนี้อีก1 step นะครับผม ก็ขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ ขึ้นมาด้านบนชั้น2นะฮะฝั่งโซนด้านซ้ายนี้ฮะก็จะเป็นห้องนอนที่1ที่ห้องนอนที่2ที่3ครับแล้วก็โซนฝั่งขวานี้ฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันเลยนะครับตรงนี้ลายไม้ก็สวยนะฮะตรงราวจับบันไดนะฮะเป็นไม้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูห้องนอนที่1กันเลยห้องใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ไฟนะฮะฟิวส์ปลั๊กต่างๆนะครับขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับคุณผู้ชม เป็นโถงบันไดนะฮะก็จะมีไฟให้สวยๆแบบนี้ ครับ ประมาณนี้เลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปดูห้องนอนที่1กันเลยนะครับ นี่เลยนะฮะเปิดเข้ามาห้องนี้ก็ จะได้ห้องที่มีความกว้างแล้วก็ได้บรรยากาศที่สวยๆเลยนะครับห้องนี้จุดเด่นก็จะได้ในเรื่องของนี่ฮะสามารถเปิดประตูออกมารับลมชมวิวหน้าบ้านของเราได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะมี ระเบียงนะฮะนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศข้างนอก โอ้ยลมเย็นมากเลยฮะคุณผู้ชมนะครับ พอเปิดมาก็เย็นเลยนะฮะนู่นเลยนะครับบรรยากาศด้านนอกรับลมชมวิวได้ฮะคุณผู้ชม ก็ดูเงียบเชียบนะฮะภายในโครงการหมู่บ้านมัณฑิลานะฮะหลังนี้น่าอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในห้องเลยนะฮะคุณผู้ชม ขนาดห้องก็ถือว่าใหญ่นะกว้างนะครับจะเป็นแบบ มันจะมี2ขยักนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างนะครับหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถเปิดสไลด์ได้นะครับผมนี่เลยก็ไว้สำหรับ เปิดรับลมชมวิวได้นะครับตรงจะมี2ระดับแบบนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูสไลด์ที่ออกไปด้านนอกนะครับที่ระเบียงนะครับ นี่ฮะโดยรูปแบบของห้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทาสีสวยๆนะครับฉาบเรียบนะฮะแล้วก็ใส่คิ้วขอบบัวตัดด้านล่างเพื่อความสวยงาม กระเบื้องเป็นแกรนิโตลายพื้นนะฮะขนาด 60 x 60 นะครับสวยๆเลยนะฮะคุณผู้ชม ก็นี่เลยคือห้องนอนที่1นะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปดูห้องนอนที่2และก็ห้องนอนที่3เลยนะครับ นี่ฮะถัดมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะเห็นมีกระจกตรงนี้ด้วยนะครับผม จะแยกมาตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่2กันเลยด้านบนนะครับห้องนอนนี้ก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งห้องนะฮะเช่นเดียวกันครับมีหน้าต่างสไลด์มีมุ้งลวดพร้อมกับ มีเดินปลั๊กสำหรับติดตั้งแอร์ไว้ให้ด้วยเลยนะครับห้องนี้ รู้สึกว่าเขาจะมีเดินไว้ให้ทุกห้องเลยนะฮะ ด้านล่างก็จะปู กระเบื้อง แกรนิโต้ 60 x 60 พร้อมกับขอบคิ้วบัวด้านล่างเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับนี่คือห้องที่2นะฮะถัดมาคุณผู้ชมจะเป็นห้องที่3นะครับ นี่เลยนะฮะก็จะได้เช่นเดียวกันครับหน้าต่างบานใหญ่บานสไลด์ครับแล้วก็มีมุ้งลวดพร้อมกับสายไฟที่เดินรอติดตั้งแอร์นะครับ ห้องนี้ก็ขนาด 3x4 นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพักเข้าไป1 step ไว้สำหรับใส่ ตู้เสื้อผ้า built-in ได้นะครับผมให้มองดูกว้างๆประมาณนี้นะฮะห้องก็จะลักษณะนี้นะครับ สามารถเปิดรับลมชมวิวได้นะฮะมีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับห้องที่3นะฮะถัดมานะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งห้องก็คือเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับนี่เลยครับผม นี่เลยโอ้สวยงามมากเลยนะฮะห้องน้ำนี้ใหญ่นะครับกว้างมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม shower ฝักบัวต่างๆของใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมห้องน้ำนี้ก็จะแยกโซนเปียกแห้งให้นะครับแล้วก็จะมีอากาศ พัดลมดูดอากาศให้1ชุดนะฮะด้านบนเลยเสียงบูบูเลยครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับเสียงบูบูอยู่นั่นคือพัดลมนะฮะ นี่ฮะกระเบื้องปูลายสวยนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ทำสวยเลยนะครับมี ตรง American Standard นะฮะอ่างล้างมือนะครับด้านในก็ปูกระเบื้องให้สวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เก็บของได้เก็บในส่วนของ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะฮะน้ำยาล้างจานโทษทีครับน้ำยาถูพื้นนะฮะอะไรต่างๆพวกนี้สามารถเก็บในช่องนี้ได้เลยนะครับสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะสายชำระเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยกระเบื้องปูให้ใหม่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยนะครับอุ้ยเย็นนะฮะ ผมเปิดประตูแง้มๆไว้นิดนึงแต่ว่าลมเข้าเย็นมากเลยนะครับ ถือว่าโอเคครับหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมหมู่บ้านมัณฑิรานะครับอยู่ในซอยมิตรทีนหรือเคหะร่มเกล้า78นั่นเองนะครับ ครับคุณผู้ชมก็ในระหว่างที่ผมถ่ายคลิปนี้นะฮะก็มีเจ้าหน้าที่ช่างเขาเข้ามาติดตั้งชุดเฟอร์นิเจอร์1ชุดนะฮะเดี๋ยวผมพาลงไปดูเลยนะครับ นี่ฮะเป็นชุดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะฮะพร้อมไฟซ่อนนะฮะก็ถือว่าเข้ารูปเลยนะครับ สวยงามอีกหนึ่งชุดนะฮะลูกค้าก็จะได้เป็นชุดนี้เลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชม เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ฮะที่ผมได้พาคุณผู้ชมชมทั้งหมดเลยนะฮะทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ทุกห้องเลย ต้องบอกเลยครับว่าหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังฮะที่สวยและน่าอยู่เลยนะฮะ บ้านเขาออกแบบน่ารักดีนะฮะ ก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้ตามคลิปวิดีโอที่ผมได้นำเสนอไปเลยนะฮะหากคุณผู้ชมสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลยนะครับ สามารถโทรมาผมได้ 0820394495 ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะครับ ผมมีบ้านรีโนเวทใหม่ที่พร้อมเข้าอยู่แล้วนะฮะผมจะทำการรีวิวให้นะครับ ผมมีรีวิวบ้านให้เป็นประจำเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฮะสวัสดีครับ